หน่วยการเรียนรู้ฤดูร้อนตอน สาม อาหารและโรคในฤดูร้อน ร้อนแดดแรง ด้วยแสงอาทิตย์ร้อนเผา อากาศร้อนอบอ้าว ทำให้เราอ่อนเพลียได้ ฤดูร้อนแดดแรง ด้วยแสงอาทิตย์ร้อนเผา อากาศร้อนอบอ้าว ทำให้เราอ่อนเพลียได้
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับครูปูกับครูหนิงนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องฤดูร้อนค่ะเด็ก
ๆ ค่ะ ฤดูร้อนนะคะเราเรียนรู้ถึงสภาพอากาศและก็อะไรนะคะ เครื่องมือและของใช้ในฤดูร้อนกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารและก็โรคในฤดูร้อนกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวครูปูจะพาเด็กไปรู้จักอาหารนะคะ อาหารในฤดูร้อนนะคะ ส่วนมากนะคะจะเป็นอาหารดับร้อนนะคะเด็กๆ อย่างเช่นมีน้ำปั่นไอศกรีม น้ำแข็งใสแล้วก็ผลไม้ก็จะมีแตงโม เงาะทุเรียนลิ้นจี่แล้วก็มะม่วงนะคะเด็กๆ
เห็นไหมคะเด็กๆ มีเยอะแยะเลยค่ะที่ช่วยให้เราดับร้อนนะคะ เด็กๆก็ชอบกินด้วยใช่ไหมคะ ยิ่งเป็นขนมหวานของหวานแล้วก็มีรสเย็นๆด้วยค่ะเด็ก
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะคือโรคที่เกิดขึ้นกับเด็กในหน้าร้อนนะคะ เด็กๆก็จะมีโรคอาหารเป็นพิษนะคะ เกิดจากเชื้อต่างๆที่เกิดจากพิษแบคทีเรียนะคะ เชื้อราหรือสารเคมีนะคะ ที่ปนเปื้อนนะคะ มักพบได้จากอาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆค่ะเด็ก
ๆค่ะ และก็อีกโรคนึงนะคะก็คือโรคท้องร่วงนั่นเองค่ะ ก็เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ แบคทีเรีย โปรโตซัวนะคะ หนอนพยาธิติดต่อโดยการรับประทานอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่มีเชื้อโรคเข้าไปนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆจะกินอาหารนะคะ หรือว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูการป้องกันกันนะคะ เด็กๆ ให้ผู้ปกครองนะคะใส่ใจสุขอนามัยให้แก่เด็กนะคะ โดยปรุงอาหารที่สุกใหม่แล้วก็ยึดหลักกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือค่ะเด็ก
ๆ ค่ะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือยังใช้ได้เสมอนะคะเด็กๆ แล้วก็เด็กๆหมั่นล้างมือบ่อยๆก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็กิจกรรมวันนี้นะคะครูปูกับครูหนิงนะคะ ฝากให้เด็กๆนะคะ ไปวาดรูปอาหารหรือว่าขนมหวานที่ดับร้อนนะคะ แล้วก็ส่งมาใต้คลิปวิดีโอของครูเลยค่ะ
ค่ะ อาหารหรือว่า เครื่องดื่มที่เด็กๆชอบนะคะในฤดูร้อนเป็นอย่างไรคะเอามาอวดคุณครูและเพื่อนๆได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็บอกให้คุณครูด้วยนะคะว่าอาหารที่เด็กๆวาดมานี้อร่อยยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ แล้วก็ชื่ออาหารว่ายังไงนะคะเด็กๆค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะครูปูกับครูหนิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ